ชาวนาที่อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรยังคงใช้วิธีปลูกข้าวแบบดั้งเดิมเพื่อนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ พวกเขาใช้ความประณีตตั้งแต่คัดเมล็ดพันธุ์แล้วนำไปเพาะในแปลงนาเมื่อได้ระยะเวลาก็จะร่วมกันถอนต้นกล้านำไปปลูกแบบกล้าข้าวต้นเดียว วิธีนี้จะทำให้ต้นข้าวและเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์
จริงๆแล้วกลุ่มนี้เขามีการรวมตัวกันเนาะ ไปเรียนการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะที่ มูลนิธิข้าวขวัญสุพรรณบุรีแล้วก็ที่วิชาลัยชาวนาพิจิตรนะคะแล้วก็ เขาก็กลับมาแล้วก็มาทำแรกเริ่มเลยคือป้าเจือนอ้นอินเนี่ยค่ะแกไปเรียนการคัดข้าวกล้องมาแล้วแกก็เอาข้าวกล้องที่ทุกคนในทีมที่ไปด้วยกันเนี่ยคัดเนี่ยเอากลับมาแล้วมาเพาะ พอมาเพาะเสร็จปุ๊บมันมีจำนวนมากขึ้นเงี้ยค่ะเขาก็ ขยายให้สมาชิกคนอื่นไปปลูกเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ใช้วิธีการดำต้นเดียวแล้วก็ขยายเมล็ดพันธุ์กันเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจากเล็กๆก็ขยายเป็นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทางมูลนิธิข้าวขวัญเนี่ยเขาก็ตามกลับมาเจอแล้วปรากฏว่าเขาทำจริงก็เลยเกิดการรวมตัวกันมากขึ้นค่ะประกอบกับทางจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขามีโครงการ ชื่อโครงการว่าชาวนาพิจิตรจะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีโครงการรับจำนำข้าวเงี้ยค่ะก็สอนเรื่องการทำนาโดยการไม่ใช้สารเคมี ใช้การใช้จุลินทรีย์จาปลวกเป็นสารตั้งต้นแทนการใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆเงี้ยค่ะ
มีความเป็นกรดสูง
การลงพื้นที่ตรวจแปลงนาก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ดูดน้ำเลี้ยง ท่านถูกแล้วไม่เหม็น
อันนี้มันไข่แมงมุมเลยอ่ะ
นี่มันแมงมุม
อันนี้มันไข่แมงมุม
ใช่นี่เนี่ยนะตัวแก่มันอยู่เนี่ยใช่ไหม
ไหนเรา
เนี่ย
โอ้
ความสำคัญค่ะ
อย่างนี้ต้องสำรวจบ่อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆก็ดูถ้าเกิดข้าวเขาใบเอี่ยมๆไม่มีอะไรรบกวนเราก็ไม่อะไรมากค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราสำรวจ จะอาจจะ สัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่าดูจากความงามความเสียหายของข้าวเงี้ยค่ะ ก็เราก็ดูว่ามันมีมิตรเยอะไหมศัตรูเยอะไหมเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเรามองดูว่ามิตรเนี่ยไม่สามารถควบคุมแมลงศัตรูได้เราก็จะช่วยในการใช้สมุนไพรในการขับไล่แมลงศัตรูค่ะ
การตรวจแปลงนาครั้งนี้มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์เข้ามาร่วมด้วย
มีแมงมุมอ่ะ อย่าเพิ่งเข้าไป เขาจะมาช่วยกินแมงที่มันไม่ดีมาช่วยกินไข่พวกแมงกะแท้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ถ้าเราเจอพวกนั้นด้วยแล้วก็เจอพวกนี้ด้วยแสดงว่าในระบบนิเวศเขากำลังจัดการกันเอง
เนี่ยค่ะเนี่ยกำลังมา
ก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงปักดำตั้งแต่ปักดำเป็นต้นไปค่ะถึงช่วงโตวันนี้ก็มาดูเรื่องของการเตรียมแปลงของเขาที่ปักดำก็คือโอเคว่าเขาไม่ได้ใช้ในเรื่องของยาคุมหญ้าจากการที่เราลงดูพื้นที่เพราะว่าถ้าเกิด ใช้ยาคุมหญ้าจะเป็นลักษณะแปลงอีกแบบนึงแล้วก็มาดูของในเรื่องของการเขาดูแลแปลงหลังจากที่เขาปักดำไปแล้วว่าเขาได้ใช้กระบวนการอะไรในแปลงที่ผ่านมาที่เราไปดูวันนี้ก็คือเขาจะใช้ในเรื่องของระบบนิเวศเข้ามาดูแลเราจะพบในสิ่งของที่มันเป็นระบบธรรมชาติมากๆยกตัวอย่างเช่นเจอทั้งแมลงดีและแมลงร้ายที่เขาดูแลกันเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาดูในส่วนของ การจัดการแปลงด้วย อย่างเช่นคันนาค่ะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เขาก็ตัดหญ้าเนาะ แล้วก็จะไม่เห็นร่องรอยการฉีดยา พวกยาฆ่าหญ้าบนคันนาค่ะ
แบ่งเขากินมั่ง
ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะต้นข้าวแต่ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวรอบๆคันนาอีกด้วย
มันจะเผ็ดแล้วมันก็จะหอมเวลาตำน้ำพริกแล้วมันจะหอม
ปุ๋ยที่ใช้บำรุงต้นข้าวและกำจัดวัชพืชก็ได้จากน้ำหมักจากเศษพืชและการหมักซากสัตว์รวมถึงไส้เดือนที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ย่อยสลายเศษผักเศษหญ้ามาเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน
ใบผักประเจือนเอาใบผักมาเลยให้เขา
ที่ใช้บำรุงต้นข้าวและแปลงผัก หลังจากทำกิจกรรมในแปลงนาพวกเขาจะนำอาหารที่เตรียมมาแบ่งกันกินกิจกรรมเช่นนี้จะมีทุกครั้งที่มีการนัดรวมตัวลงแปลงนาที่อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตร
จะไปหัวใจอ่ะ